You're listening to the only radio station for brawlers by brawlers. And if you ain't a brawler, well, pick up a ball and become one.
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> Yeah.
เฮ้ยฝั่งนู้นคนเดียวเหรอ ไม่แล้วล่ะ เนี่ย เฮ้ยเท่อะเท่ปะนี่ ลุย
TKO. Round one. It's all tied up.
เฮ้ย
Gold team takes the lead.
เยอะเกินไอ้เหี้ยเยอะเกิน
Blue team takes the lead.
ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหน ไอ้มันหลบได้ มันหลบได้ มันหลบได้เออ เยินเสียงแบบอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นอะ ฟังไปก่อน เออระเบิด โอ้ยไม่ทัน
It's all tied up.
อยู่ดีๆก็ตึง เฮ้ยถืออะไรไปอะต่อหน้าต่อตาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาแย่งกันแบบนี้เลยเหรอ
Blue team takes the lead. KO.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหดว่ะโหดว่ะ เขี่ยบอลลงบ้างดิ อุ้ยระเบิด โอ้โห
Blue team wins.
สวยเป็นการขบวนที่สวยงามมาก
Round two.
เดี๋ยวต้องขอบอกไปก่อนนะครับ ผมเพิ่งเริ่มเล่นวันนี้เอง ที่จริงเขาปล่อยให้โหลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ผมไม่ได้โหลด เฮ้ยไปไหนวะน่ะ อันนี้คือไปไหน ไม่เท่ว่ะ แต่คือตอนนี้ผมก็รู้แต่ว่าขว้างกับ อะไรยังไงปุ่มตรงนั้นอันนี้ยังไงแค่นั้นแหละครับนอกจากนั้นผมก็ไม่รู้อะไรแล้ว เนี่ยเดี๋ยวบางทีผมรับยังไม่โดนเลย อ้ว เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะต้องพุ่งชนว่ะต้องลุมว่ะ คือ
It's all tied up.
เป็นไงโดนระเบิดทีเดียวเกลี้ยง เกลี้ยงมาอย่างสวย สวย
Blue team takes the lead. Double KO.
เฮ้ย double KO เหรอเฮ้ยสวยว่ะ ไปชนมันตกพอดีเลย มีคนมาทางนี้ว่ะ เออ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ตกใจหมดเลยครับ อุ้ย อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเรา อุ้ยขว้างระเบิดระเบิดเลยเออ เพื่อนบังวะไอ้เชี่ยเพื่อนบังวะ <laughs> เพื่อนไม่โดน เฮ้ย 9 ตัวแล้ว
Blue team needs one more point to win the match.
ชนะแล้วเออ ชนะแล้วเออเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ยจะแพ้ป่ะเนี่ย อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย เฮ้ยชนะว่ะ
Blue team wins.
ที่ว่าเราโดน สุดยอดเลยว่ะเพื่อน อ่าฮะเป็นไง เป็นไง MVP นี่ไง อย่างเก่าไอ้น้อง จิกกรู สวย เฮ้ย level up ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ชุดใหม่ ชุดใหม่ เปลี่ยนเลย อย่างเท่ เฮ้ย เท่เกิน โอเค วันนี้ไว้เท่านี้ครับผมไป เจอกันวันอื่น เดี๋ยวมา ทำต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าของฟรีจะหมด นี่ บายครับ